แจนสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบง่ายๆนะคะ ตามสไตล์แบบฉบับของเรานะคะ นี่ <laughs> ตอนนี้ต้องลองเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำนะคะ ว่ามันเอ่อรสชาติจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองจะมามาชิมแล้วลองบอกเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะคะ เดี๋ยวต้องลองค่ะขั้นแรกเราก็มาลวกผักกันก่อนนะคะอ่ะเปิดเตาค่ะ เราใส่หมูต้มเลยนะคะ แต่แบบไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าชามเรามันเล็กเนาะอ่าแจมแจมแจมอ่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาลวกผักนะคะ นี่ค่ะ เรามาเป็นไร่เลยนะคะ <laughs> เรามาเป็นสวนผักบุ้งค่ะ เป็นไร่ไร่เนาะอ่ะลวกผักบุ้งค่ะ เราชอบแบบไม่แบบว่าไม่สั้นมากเนาะเราชอบแบบยาวๆหน่อยนะคะอ่ามันก็จะยาวนิดนึงเนาะอ่ะไปค่ะ เอาตามแบบฉบับที่เราชอบนะคะ อันนี้เราก็ลวกลวกให้ผักสุกนะคะ อันนี้หลังจากลวกผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มตัวน้ำซุปกันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะกินนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ตัวนี้นะคะอ่ะโอเค เราก็ก็จะมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กอ่ะเราก็เอาเครื่องปรุงเข้ามาเนาะ เครื่องปรุงน้องออกมาค่ะ อุ้ยอะอุ้ยอะอุ้ยอะพื้นที่ก็จะคับแคบนิดนึงเนาะ <laughs> โอเค น้องเขาเดือดแล้วนะคะอ่ะเราเปลี่ยนไปเป็นโหมดเบาๆหน่อยดีกว่าเนาะอ๋ออันนี้เครื่องเครื่องปรุงเขามีมาแค่เท่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะอ่ะอันนี้ขออนุญาตใส่เป็นลูกชิ้นไปเลยแล้วกันนะคะอ่ะลูกชิ้น ใส่เป็นลูกชิ้นเนื้อเอ็นนะคะว้าเราไม่ต้องลวกเนาะเพราะว่าเราต้มไปเลยอันนี้ ต้มไปเลยค่ะโอเคใส่ลูกชิ้นไปแล้วก็คราวนี้ก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ เราก็ฉีกเครื่องปรุงใส่ไปเลยค่ะว้ากระเทียมเจียวที่เขาให้มาเราก็ใส่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามีของเราต่างหากอยู่แล้วค่ะ อันนี้ใส่เครื่องเขาลงไปในน้ำซุปก่อนเนาะขออนุญาตใช้ปากนะคะ <laughs> พอดีอ่ะติดนิสัยเนาะ <laughs> อ่ะโอเค ว้าวเริ่มเดือดแล้วนะคะอ่ะอันนี้เราก็จะใส่เครื่องอ่าเครื่องก๋วยเตี๋ยวเรือลงไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้ำเยอะไปหรือเปล่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะว่าหน้าตาน้องจะแบบน่ากินไหมเนาะอยากแต่หอม หอมคือดี โอ้ยค่าลูกชิ้นนี่เอ่อสองเดี๋ยวนะอุ้ยอะสองอย่างนี่ใช้งบอยู่เอ่อเส้นเอ่อก๋วยเตี๋ยวน้องเขาห่อละเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้นะคะ ประมาณสี่สิบกว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็เอ่อลูกชิ้นลูกชิ้นสี่สิบสองบาทนะคะ แล้วก็ผักมีผักด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็งบมันก็จะอยู่ประมาณร้อยร้อยนิดๆนะคะ บางคนอาจจะมองว่าแพงนะแต่จริงๆมันได้ลูกชิ้นหลายหลายลูกนะแปดเก้าลูกอะค่ะ แปดเก้าลูกแล้วก็แบบบางทีเราอยู่ติดบ้านเนาะเราแบบ <laughs> ผักเราก็มีติดบ้านเนาะเราก็ไม่ต้องแบบไม่สะดวกออกไปตรงอื่นเนาะ อันนี้ลูกชิ้นเราก็โอเค ลูกชิ้นเราเป่งแล้วนะคะเป็นไงเอ่ยเป่งแล้วนะเพื่อนๆนี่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  เขาเป่งอย่างนี้เลยนะโอ้โห อ่ะโอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่เส้นเส้นเล็กไปเลยนะคะ ว้า อ่าเราใส่เส้นเล็กต้มไปเลยค่ะ แหม ครัวบ้านๆก็สไตล์บ้านๆหน่อยนะคะ <laughs> อ๋อโอเคอ่ะเราใส่เส้นเล็กไปแล้วค่ะเส้นต้มเส้นไปเลยนะคะเส้นเราไม่ได้ลวกต่างหากเนาะนี่แต่คือคือกลิ่นดีเลยนะเพื่อนๆกลิ่นน้องเขาแบบอุ้ย กลิ่นแบบดีอ่ะต้องอร่อยแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมอีกทีนึงเนาะอ่ะเส้นรอเส้นเขานิ่มนิ่มนิดนึงนะคะ
แน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ว้าเราก็ต้มไปนะคะรอเส้นน้องเขาเดือดนิดนึงโอโอเค อุ้ยเดือดรุนแรงเลยค่ะเดือดรุนแรงเลยนะคะอยากจะบอกว่ากลิ่นคือแบบกลิ่นหอมมากอะ กลิ่นดี กลิ่นดีเลยอะแบบโอ้ยแล้วลูกชิ้นแบบ ลูกชิ้นแบบแตกแบบบานๆนะ แบบหืมลูกชิ้นเจ้านี้คือแบบเด็ดอร่อย ชอบเป็นการส่วนตัวล้วนๆนะคะอ่ะอันนี้ต้มเส้นละ เส้นน้องน้องเขาค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะคะจะต้มนานนิดนึงนะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคือแบบแบบไม่อยากรอนานเนาะก็เอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะลวกให้น้องเขานิ่มจี๊ดนึงก่อนนะคะแล้วก็ค่อยค่อยมาใส่ในหม้อเนาะมันจะต้มไม่นานเนาะแต่ถ้าบางคนแบบรอได้ก็ต้มไปเลย ต้มไปเลยก็รับรองอร่อยแน่นอน อันนี้คือต้มออกมาแล้วนะคะหน้าตาน้องเขาเป็นอย่างนี้นะคะอ่าเดี๋ยวคราวนี้เราก็มาจัดจานเนาะนิดนึงเนาะอ่ะโอเคค่ะอ่ะโรยผักบุ้งไปนะคะผักบุ้งที่เราลวกเมื่อกี้นี้เนาะ แอบสีสันน้องเขาก็ได้เรื่องอยู่นะคะแล้วก็นี่ ผักชี ต้นหอมผักชีโรยไปจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ อ้าวถั่วงอกจุดหนึ่งค่ะอ่ะแล้วคราวนี้เราก็จัด จัดลูกชิ้นให้น้องเขาอยู่ในมุมเดียวกันเนาะ ได้แบบสวยๆ <laughs> สวยๆสวยๆนะคะอ่ะอ่ะโอเคแล้วก็เอ่ออันนี้ใบ ใบโหระพาที่เข้ากันมากเลยนะคะกับเอ่อเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะ อร่อยเหาะอย่าบอกใครเลยค่ะอ่ะโอเคค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะปิดท้ายกระเทียมเจียวจี๊ดหนึ่งค่ะ ว้า อืมอร่อยเหาะอร่อยเหาะ โอเคอ่ะ เสร็จแล้วก็ อันนี้เราก็มาลองชิมกันดูนะคะ เราต้มเสร็จมาแล้วก็ปรุงเครื่องนิดนึงนะคะ เอออ่ะคนค่ะ คนๆค่ะ เส้นเขาคือดีมากเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้น้ำข้นนะ แนะนำเลยนะคะ ว่าเอาไปลวกก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำน้ำน้องเขาจะข้นไปอ่ะขอชิมก่อน ชิมก่อนเนาะ นี่คือดีอะ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังนะ น้ำเขาคือเด็ดสู้เจ้าดังๆได้เลยนะคะ ในราคาตรงนี้ก็ตีงบไปประมาณร้อยหนึ่งอะนะคะ แต่น้องเขาได้ลูกชิ้นเวอร์อยู่นะ ยังไงต้องลองนะคะ รสชาติดีเด็ดเลยอะแจม อุ้ยอันนี้ให้เกินสิบเลยนะคะ อืมคือดีอะ ว้าว ว้า ขออนุญาตเป่าเยอะๆหน่อยนะคะอ่าคลิปที่แล้วเพดานพังไปแล้วเรียบร้อย อืม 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 very good very good อันนี้ให้เกินสิบนะคะ แนะนำค่ะ อร่อยเวอร์เวอร์ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ